สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 22 เมษายน ปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องโดยขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,798 เหรียญโดยเริ่มทดสอบระดับสำคัญทางจิตวิทยาที่บริเวณ 1,800 เหรียญทองคำสามารถปรับขึ้นได้ในขณะที่ดอลลาร์นะคะทรงตัวไม่ได้อ่อนค่าลงไปเท่าไหร่นักโดยเช้านี้นะคะทรงตัวเหนือ 91 จุดได้ด้านเงินบาทนะคะกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อย โดยที่พยายามทรงตัวบริเวณ 31.30 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ท่ามกลางภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจภายในประเทศยังอ่อนแอด้านเฟดนะคะมองว่าจะควบคุมเงินเฟ้อได้ด้านธนาคารกลางแคนาดานะคะจะลดวงเงินทำ QE จากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้จึงทำให้ค่าเงินแคนาดานะคะแข็งค่าขึ้นส่วนกองทุน SPDR นะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมทองคำเริ่มทะลุเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะคะที่บริเวณ 1,785 เหรียญขึ้นมาได้จึงหนุนให้ทองคำกลายมาเป็นทิศทางขาขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ทั้งระยะสั้นกลางและยาว โดยเฉพาะถ้าราคายืนได้เหนือ 1,800 เหรียญได้จนถึงสิ้นสัปดาห์นี้จึงแนะนำกลยุทธ์การลงทุนเป็นทิศทางขาขึ้นโดยแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวโดยจะมีแนวรับนะคะอยู่ที่ 1,770 เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,800 เหรียญด้านโกออนไลน์นะคะ จะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,772 เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,805 เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 22 เดือนเมษายน ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,450 บาท ขายออก 26,550 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,969 บาท 8 สตางค์ ขายออก 27,050 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 14:10 น.มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำณตอนนี้เพียง 2 ครั้งนะคะ ราคาครั้งที่ 2 ปรับลดลงไป 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคายังเป็นบวกไปที่ 150 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งแม่สินอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ